ตอนนี้เรามาอยู่กับนักแสดงจากส่งร้อนเสิร์ฟรัก BITEME สวัสดีน้องมาร์คแล้วก็น้องซุงค่ะ
สวัสดีคร
ได้ยินไหม
สวัสดีครั
บ
สวัสดี
บสวัสดีครับผม
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยมาร์คกับซุงแต่ละคนชื่ออะไรและรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้จ้ะ
<laughs> ได้ครับสวัสดีครับผมมาร์คครับผมศิวัฒน์จำลองกุลครับรับบทเป็นเอกครับผม
อืม อืม
สวัสดีครับผมซุงกิราการฉัตรแก้วมณีครับรับบทเป็นเชฟเอื้อครับ
ครับผมก็
ไหนลองเล่าซิว่าเอกกับเอื้อเข้ามาเจอกันได้ยังไงในเรื่องนี้
ก็พูดถึง
คร่าวๆคร่าวๆคร่าว
คร่าวๆแล้วกันคร่าวๆครับผม
ครับผม
ๆอ่า
ก็เอกนะครับผมเป็นเด็กหนุ่มเหนือครับผมวัย21ปีครับก็ เข้ามาเรียนต่อมหาลัยที่กรุงเทพครับผมแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงตัวเองนะครับผมโดยการเป็นคนขับรถส่งอาหาร ครับผมแล้วก็เชฟเอื้อ
อืม
อืมก็ผม
อ่ะให้เชฟเอื้อเล่าว่า
ครับผมเชฟเอื้อเนี่ยก็มาจากการเป็นนักเรียนนะครับเรียนทำอาหารมาโดยตรงเลยครับเรียนสายอาหารมานะแล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆ
อืม
จนวันหนึ่ง มีโอกาสได้เปิดร้านของตัวเองครับชื่อร้านอิ่มเอื้อ ก็
อืม
อยู่มาวันนี้คืนดีก็มี พนักงานไลน์แมนคนหนึ่งมาครับ
ครับผม
ครับใครครับ
อืม
ผมนี่แหละ
อ่า
ผมนี่แหละ
<laughs>
ผมก็ไปรับอาหารจากร้านอิ่มเอื้ออะไรครับผมก็เลยทำให้เราสองคนได้เจอกันเป็นครั้งแรก
แล้ว
อืม
เชฟเอื้อก็เลยได้ค้นพบว่าเอกเนี่ยเป็น X-Men
ทำไมอะพี่
ได้กลิ่น ส่วนผสมในอาหาร
แล้วก็เลยตอบได้เลย
ตอบได้เลยโดยไม่ต้องชิมด้วย
อ่า
เราก็แบบว่า
ตอบได้เลยว่าอาหาร ตอบได้เลยว่าอาหารในกล่องนั้นคืออะไรอย่างนี้เหรอหรือยังไง
ใช่ครับถึงว่ารู้ว่าส่วนผสมวัตถุดิบว่าเอ้ยใช้
ใช่ฮะ
สมุนไพรชนิดไหนอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เลยทำให้แบบเชฟเอื้อรู้สึกตกใจกับแปลกใจกับเด็กคนนี้ว่าเอ้ยทำไมถึงรู้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ครับผม
เป็นเพราะว่าตัวของ เอกเองมีความฝันที่อยากเป็นเชฟมาตั้งแต่เด็กๆด้วยหรือเปล่าถึงแบบให้
ใช่ครับ
ทำให้แบบว่ามีความสามารถในเรื่องนี้อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆทั้งคุณแม่แล้วก็คุณยายครับผมก็ได้เหมือนกับว่าสอนเอกมาตั้งแต่เด็กว่าอาหารไทยต้นฉบับเนี่ยเป็นยังไงนะต้องทำอะไรยังไงเลยทำให้เอกคุ้นเคยกับพวกสมุนไพรต่างๆด้วยครับ
อืม
มีประสบการณ์เรื่องการเป็นเชฟหรือเปล่า
ครับผม
ไม่มีเลยฮะแม้กระทั่งเข้าครัวเนี่ยผมก็งูงูปลาปลามากเลยครับ
อืม
ก็ความยากของบทนี้แล้วผมว่าอีกหลายๆตัวละครเลยนะก็คือทุกคนที่ต้องทำอาหารในซีรีส์เนี่ย
อืม
นะครับยากหมดเลยเพราะว่าเรา ต้องไปเวิร์กช็อปไปเรียนการทำอาหารกันจริงๆร่วมประมาณ50ชั่วโมงได้เนาะ
ครับผม
กว่าจะได้ถ่ายกัน
อืม
ใช่ครับ
นี่ก็คือความยากข้อแรกเลยครับส่วนความยากในเชิง
อืม
character ก็ เชฟเอื้อเป็นผู้ชายที่ค่อนข้าง perfect ครับ
สุขุมมากดูจาก
เป็นคน
teaser
สุขุมนุ่มนวล perfect อ่อนโยนซึ่ง ค่อนข้างจะตรงข้ามกับบุค
เออ
character ของเราครับมันก็จะต้องจูนนิดนึงครับครับ
อืมตรงข้ามเยอะไหม ตัวของซุง
ตรงข้ามสุดๆฮะถ้าผมเป็นดำเขาเป็นขาวเลยครับ
จริงเหรอ
ฮะ
โอ้โหแต่
ทุกวันนี้ทุกวันที่เล่นผมกลับไปผมนี่แบบเอ้ยซุงนายอยู่ไหนกลับมาสักที
ดูจากที
ประมาณนั้นเลยฮะ
ดูจาก teaser นี่คือเชฟเอื้อนี่คือเนี้ยบแบบโอ้โหทุกระเบียบนิ้วเลยนะ
สุดๆเลยฮะแต่ว่า
สุดๆเลย
มันก็ยากดีครับแต่ว่ามันทำให้ผมรู้สึก
อืม
ค่อนข้างจะภูมิใจในงานนี้นิดนึงด้วยฮะเหมือนแบบมันชัดเจนจริงๆว่าเราไม่สามารถเอาตัวเราไปเล่นได้อะ
อืม
คือเราเป็นตัวละคร
อืม
ถูกต้อง คือต้องเป็นตัวละคร100%จริงๆถ้ามีเราไปสักนิดนึงเนี่ยมันจะไม่ใช่เชฟเอื้อแล้ว เป็นประมาณนี้
มันไม่มีข้อไหนเลยเหรอซุงที่แบบตรงกับแบบ character ของเชฟเอื้อในชีวิตจริงของเรา
เออ ผมยังหาไม่ค่อยเจอนะแต่ว่าอ่านในมุมความคลั่งรักอะผมเวลาตัวเราคลั่งรักมันก็จะประมาณนั้นแหละมันจะมีความ
อ๋
อ่า
ทุ่มเทมันจะมีอะไรอย่างนั้น
อ เออเออตรงในเรื่องข้างรักมากกว่า
ใช่ความทุ่มเทอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า มาร์กล่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผม เรื่องนี้ของผมจริงๆแล้วความยากของเรื่องนี้ของผมจะไป
ตัวเรา
หนักเกี่ยวกับพวกเรื่องของการเป็นเชฟครับผมเพราะว่า
อืม
คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแบบเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เคยเรียน basic พื้นฐานการทำอาหารขนาดนั้นเพราะว่าต้องมาเริ่มตั้งแต่การจับมีด
อืม อืม
การหั่นให้แบบเป็นเต๋าเป็นเส้นผมแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการ
ใช่ อืม
อืมอืม
แล่ปลา แล่ไก่ทำแกงต่างๆนี่คือผมไม่ได้ถึงขั้น
อืม
expert ขนาดนั้น
อืม
อืม
แต่ด้วยพอ character ที่เราต้องไม่ได้เป็นเชฟจริงๆเนี่ยเราก็เลยต้องเรียนครับ แต่ในส่วนของเกี่ยวกับการแสดงเนี่ยหรือว่า
อืม
character ต่างๆผมว่าตัวผมชีวิตจริงกับตัวเอกเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน
คล้ายกัน
ใช่ครับ
เป็นไงขับมอไซค์เก่งอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ๋อคือแต่ก่อนผมพูดตรงคือผมเป็นเด็กแว้นมาก่อนจริง
จริง
ไว้แวนแวนแวน
<laughs> ผมก็เลยจะมีความคุ้นชินกับการขับมอเตอร์ไซค์ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่
ครับผม
แต่ character ก็
เราต้องเรียกว่าตอนเด็กเราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์
อ๋อทำเรื่องมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวถ้าแบบเด็กแว้นเดี๋ยวมีดราม่าอีก
อย่าพูดอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
คือเมื่อก่อนคือผมขับมอเตอร์ไซค์ไปตลอด
เราเดินทาง เราเดินทางด้วยเราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์บ่อยมากพอสมควรในตอนแบบเด็ก
ใช่ครับ
อ่า
ในตอนวัยรุ่น
ใช่ใช่
ใช่
อย่างนี้มากกว่า
ใช่
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ถามถึงการร่วมงานกันครั้งแรกหรือเปล่าเราสองคน
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยฮะ
เป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการร่วมงานกันครั้งแรกในครั้งนี้
อ่ะก่อนเลยฮะ
อ๋อ คือวันแรกเนี่ยนะฮะวันแรกที่ผมได้เจอพี่ซุงเนี่ยเป็นวันที่เราเวิร์กช็อป
ก็คือมาถึงก็เล่นเลยอ่ะ
คือมาถึงก็เล่นเลยฮะทางพี่เดย์พุ่มกับคือไม่มีการให้ละลายพฤติกรรมก่อน
ใช่
ไม่มีพูดคุยไม่มีนั่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยฮะ
ใช่
มาถึงก็คือเข้าบทกันเลย
อืม
เล่นเลยฮะก็มีความเกรงๆครับ
อืม คือ คือยังไงคือแบบว่ามองตาก็รู้เลยเหรอว่าแบบคนนี้ศีลเสมอกันแน่นอนอย่างนี้ปะ
ใช่ฮะ
น่าจะเป็นทางเขาที่มอง เพราะว่าทางเราเนี่ยก็ไม่รู้ไงก็คือเจอหน้าปุ๊บเอาเล่นเลยนะเอาเล่นเอามาเล่นเลยครับ
<laughs> คือพี่ซุงอ่ะเขาจะเหมือนได้เวิร์กช็อปมาก่อนผม
เออ
อ่า
มาทีหลัง
อืม
แล้วพอเข้าห้องเวิร์กช็อปไปอ่ะผมก็แบบเฮ้ย คนนี้น่าต้องเป็นเชฟเอื้อแน่ๆเลยดูจากแบบ character ภายนอก
เออ
อืม
เออ
ดูจากทรง
ก็คงเป็นคนนี้แหละ
ก็คงเป็นคนนี้แหละ
อ่า
แล้วเหมือนว่าพี่เดย์ผู้กำกับคือเขาก็มาถึงก็ให้เอาส่งบทให้แล้วก็เล่นเล่นเลยฮะ
เออ
อืม
ไม่มีการพูดคุยแนะนำตัวไม่มีอะไรทั้งนั้นฮะ
อืม
อืม
คือเล่นเลย
ไม่มีการเคอะเขินไม่มีการเคอะเขินกันเลยเหรอมาร์ค
ไม่มี อ๋อแต่เขินนะมีครับมีแบบมีความเกรงเกรงเกรงบ้างว่าแบบ
เออ
มีฮะ
เฮ้ยพี่เขาดูตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะไรเงี้
อืม
ตัวใหญ่
ยเขาแบบเฮ้ยเขาจะแบบ
<laughs>
จะแบบจะ เห็นว่ายังไงดีอะจะแบบขรึมใส่เราไหมหรือว่าแบบ
<laughs> เพราะว่ายังไม่รู้นิสัยใจคอนะ
อยากจะให้ยังไม่สายผมก็เลยไม่กล้าเล่นมาก
เออ เออ
แต่พอรู้จักกันแล้ว
ผมก็เหมือนกันผมก็เล่นแบบไอ้น้องคนนี้มันจะกระโดดต่อยเราหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
มันยังไงวะอะไรเงี้ย ใช่ครับ
คือต่างคนต่างกลัวกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
เอา part ของซุงบ้างเวลาตอนเจอมาครั้งแรกการร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ เจอมาครั้งแรกด้วยครั้งที่ผม มาเวิร์กช็อปก่อนมาร์คสักประมาณ ไม่ถึงเดือนฮะ ผมก็จะได้ซ้อมบทเหล่านี้กับพี่เดย์หรือกับนักแสดงที่มาเล่นแทนเป็นเอก
อืม
มาบ้างแล้วอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอวันที่มาร์คมาเล่นผมรู้สึกว่า มาร์คเป็นเอกในจินตนาการของผมอะ เพราะเวลาตอนที่เราซ้อมกับคนอื่นเนี่ยเราต้องจินตนาการว่า เอกจะพูดประมาณนี้เขาจะมีตัวตนแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอมาร์คมาสวมปุ๊บเหมือนมันทำให้ผมเล่นง่ายขึ้น
อืม
อืม มีการสืบประวัติกันก่อนหน้านี้ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเล่นคู่กับคนนี้นะอย่างเงี้ยต้องไปค้นข้อมูลใน
ครับ
Google หรือว่ายังไงกันก่อนหรือเปล่าว่าเฮ้ยหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ย มีปะ
ผมมีเข้าไปดู IG ครับ
เออเออเออ
เข้าไปดู IG ฮะแล้วรู้สึกเอ้ย
ไปส่องไอจีก่อน
ไอ้หนุ่มนี่มันเท่นะเนี่ยอะไรเงี้ยฮะ
<laughs>
<laughs>
มีการถ่ายรูปอะไรเงี้ยมีความแบบว่า
อ่าครับผม
dark dark
ดักดัก
dark dark นัวนัว อะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือแต่สำหรับของผมอะคือ
มาร์ครู้มา ครับ
ผมอะ ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าใครเล่นเป็นเชฟเอื้อจนที่ผมได้เข้าไปในห้องเวิร์กช็อปแต่
อืมอืม
อืม
พอหลังจากเวิร์กช็อปเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้มาเห็น IG พี่ชุมทีหลัง
อ่า
ว่าอ๋อ
อืม
เขาก็ dark ไม่ต่างกับผมแหละดูจากแบบรูปภาพต่างๆแบบอะไรโทนกล้องฟิล์ม
เออ อ่า
กล้องฟิล์มแล้วว่าผมก็ถ่ายกล้องฟิล์มอยู่เหมือน
อืม
พูดง่ายคือนักแสดง
กันอะไรเงี้ย
อืม
สาย dark สองคนมาเล่น
มาเล่น
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
ภาพออกมาใส่ปิ๊งเลย
ใช่ครับ
เออ
ครับผม
<laughs> มาร์ค มาร์คเธอก็เพิ่งรู้วันนี้ใช่ไหมมาร์คก็เพิ่งรู้วันนี้ใช่ไหมว่าพี่ซุงเขาแอบไปส่องไอจีเราก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาแบบเจอตัวเราจริงๆ
ใช่ฮะ ใช่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่แอบไปส่องผมมาก่อน
<laughs>
เอ้าคนปกติเนี่ยเขาจะมาแบบเฮ้ยนายนายเราแอบส่องอยู่นะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
เออ
เออ
โอเคฮะ
อ่ะหลังจากปล่อย teaser ไปถามถึง feedback หลังปล่อย teaser ไปนิดนึงครับสำหรับเรื่องนี้
ก็ผม เห็น feedback ครับผมจากทั้งในคอมเมนต์จากใน
อืม
YouTube
อ่า
ใต้เขาเรียกว่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ต่างๆรวมถึง
คอมเมนต์ต่างๆ
อืม
ใน Twitter ก็ feedback ออกมาก็ต้องถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมที่ให้การ
ครับผม
อืม
ตอบรับเราดีขนาดนี้ก็
อืม
รอติดตามดูเลยครับวันอาทิตย์นี้ EP 1มาจะมาแล้ว
อืม
ผมบอกเลยว่า
อืมอืม
ใน trailer เนี่ย
ครับ
ไม่ถึง 5% ของความดีงาม
ของความดีงาม
ใน EP 1
ใน EP 1 ด้วย
คุณฟินกับ trailer ขนาดไหนเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณฟินมากแล้วคุณเตรียมเลยคุณเตรียมเครื่องช่วยหายใจเลย
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าคือ
EP 1 คือช็อกแน่ๆ
ช็อกไปเลยคืออ้าวตายไปเลย
อ่ะ
ตายไปเลย
นะครับ
ครับผม
คือความเนี้ยบของเชฟเอื้อก็คือแบบว่าอันนั้นคือมีเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นหรอหรือยังไง
เชฟเลือกเขาจะเนียบอยู่แล้วนะแต่เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยคนเนียบเนียบเนี่ย
เออเออ
เวลามันคลั่งรักเนี่ย
มันเป็นยังไง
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 มันจะมีความเก็บอาการแต่ไม่เนียน
ครับ อ่า
แต่เอกก็ยังไม่ทันได้สังเกตเห็นเพราะว่ามัน
อ่า
อืม
ก็ยังเก็บอาการอยู่
ครับผม
ครับงงไหมเนี่ย
งง
อืม <laughs> ตัวมาร์กเองตอนเข้าซีนต่างๆเป็นยังไงบ้างเวลาได้ยินแบบเสียงคำสั่งจากตัวเชฟเอื้อมาเราต้องรับคำสั่งเป็นครับเชฟอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อตอนที่ผมไปเป็นเชฟ
เป็น feel นั้นเล่าความรู้สึกตอน feel อยู่ในครัวหน่อย
ในร้านแล้วใช่ไหมฮะ ตอนผมไปเป็นเชฟในร้านแล้วก็
ครับ
มีความรู้สึกแบบเกรงๆนิดนึงฮะด้วยความที่เอกยังเป็นแบบว่าเป็นเด็กใหม่
อืม อืม
เพิ่งเข้ามาทำงานในร้านของอิ่มเอื้อ
อืม
พอเขาสั่งว่าเอ๊ะ
อืม
พี่ขอ แกงเขียวหวานถ้วยหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็ต้องหันไปแบบครับเชฟแต่มีครั้งหนึ่งเหมือนผมมาพูดเบาไป
อ่า อืม เออ
พี่เดย์พูดกับเอาไหมขอดังดังกว่านี้
เออ อืม
หันไปครับเชฟ
<laughs>
ต้องหันไปแบบตอบรับนิดนึงครับผม
เออ ปล่อยรอบไปครับ
พอแล้ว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 ครับผม
<laughs> บรรยากาศในการถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้างด้วยความที่เราสองคนต้องเล่นกับแบบนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายคนเลยบางคนแบบมาสายฮาอย่างพี่ซานิอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ
อืม
ตัวแบบตัวโจ๊กเลยอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ฮะ
ครับ
ความรู้สึกกับการร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่
อ่า ส่วนตัวเวลาเจอนักแสดงพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่อะครับเหมือน
อืม
สิ่งที่ผมต้องทำคือผมแค่ standby ไว้ก่อนอะ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมาเอง
standby รับมุกเหรอ
ใช
ใช่ผม standby เลยแบบว่าคือนักแสดงพี่ๆเขาจะแบบว่าสามารถจูงเราไปได้ง่ายมากอะไรเงี้ยครับ
่
คือแค่เราแบบ
อืม
แค่เราเตรียมพร้อมไว้เดี๋ยวทุกอย่างมันจะ flow ไปเองเลยนะมันก็เป็นการแสดงที่แบบสนุกสนุกแล้วก็ลื่นไหลดีครับ
อืม
ใช่ครับ
มาร์กล่ะต้องเตรียมตัวไงบ้างกับ ต้องเข้าซีนกับนักแสดงรุ่นใหญ่มาหลายสายเลยสายฮาสายโจ๊กสายสุขุมสายโหด
ของผม ใช่ฮะ ใช่ครับของผมก็หลักๆเลยคือผมจะเข้ากับพี่โต้งเหน่งครับ
พี่ต้องเน่ง
ใช่หลักๆเลยเพราะพี่โต้งเหน่งเล่นเป็นคุณแม่ของผมก็แอบตอนแรกมีความแอบเกรงครับมีความแอบเกรงเพราะว่าเดี๋ยวเราได้ดูผลงานของพี่โต้งได้เห็นมุมต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นคนที่เก่งมากๆแล้ว
คุณแม่
อืม
พอเราได้ลองมาเวิร์กช็อปลองมาแสดงจริงๆเนี่ยความรู้สึกเกรงมันหายไปเลยครับเพราะว่าพี่โต้งคือแบบว่าสนุกมากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอบอุ่นมากๆเป็นคุณแม่ได้แบบว่าสุดยอดมากๆครับก็รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นด้วย
อืม อืม อืม
แอบถามเชฟเอื้อนิดนึงสิเข้าซีนมีเข้าซีนกับแม่ยายบ้างหรือเปล่า
ถ้าผม ถ้าผมตอบเนี่ยมันก็ spoil แล้วสิพี่เออ
เออเออเออ
เออ
เออ ถามดูความรู้สึกดีกว่าแบบเวลาแบบร่วมงานกันอย่างนี้เป็นยังไงกับพี่ต้องเน่งเนี่ย
ครับ อ๋อพี่ต้องเหน่งคือ แววตาเขาเหมือนแบบ อ้าวถ้าผมตอบเขาก็รู้สิว่าผมเล่นเข้ากับเขาด้วยอ่ะ
อ่ะเข้า
เอาเข้าเนาะอ่ะ
ที teaser เห็นแล้ว
อ๋อเออมาเห็นแล้ว
teaser มีเห็นแล้ว
เออ
<laughs> อ่ะ มีฉากที่ตัวละครเชฟเอื้อเนี่ยคุยกับ แม่ของเอก
ครับ
ในเวที่ค่อนข้างจะจริงจังด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฉากนั้นทำให้ผม รู้สึกว่าเวลาผมมองตาพี่ตรงเหน่งอะ แววตาของพี่ตรงเหน่งที่เป็นแม่ที่เป็นห่วงลูกมากๆอะไรเงี้ย มันแบบจี๊ดเข้ามาตรงเนี้ย แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งต้องดูแลเนี่ย
ที่ว่าตรง เนี้ย
spoil อีกแล้ว
ดู spoil อีกแล้ว
สรุปว่าคือแววตาเขามันสื่อสารแล้วมันแบบ
ดูมีพลัง
มันทำให้เราต่างรู้สึกไปด้วยกันโดยไม่ต้องพูดอ่ะพี่ ประมาณนั้นเลยครับ
นอกจากซีนในครัวแล้วเห็นใน teaser ยังแอบมีบางซีนที่แบบต้องไปถ่าย ที่น่านด้วยใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ที่วัดอะไรสักอย่างที่เขามีความเชื่อกันนะถ้าไปที่น่านจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักอะไรต่างๆเงี้ย ซีนนั้นเป็นไงบ้างช่วยเล่าความรู้สึกหน่อยครับ
อ่ะฮะ
ครับผมก็โอ้โหก็ ตอนนั้นไปถ่ายที่น่านแต่เป็นช่วงประมาณกลางกลางกลางต้นต้นปีหน่อย
ครับผม อืม
ครับผม
อากาศเป็นยังไงฮะ
อากาศร้อนครับ
โอ้ยก็ดีเลยนะ
อ่ะร้อนเลยฮะ
ร้อนสุดๆครับตอนนั้น
แต่ว่าตัวละครที่ใส่เสื้อกันหนาวอยู่
ใช่
อุ้ยต้นปีมันร้อนเหรอเธอสองคน
ก็ไปวันนั้นก็ ร้อนครับร้อนร้อนเป็นช่วง
ช่วงต้นปีมันร้อนเหรอ
ใช่ครับช่วงแบบว่า ประมาณกุมภามีนาเมษา
เหมือน มันหลุดหนาวมาแล้วเนาะ
ใช่มันหลุดหนาว
มันหลุดหนาว
อ๋อ
มาแล้ว
อ๋อมันเป็นปลายหนาวแล้ว
ใช่ครับแต่ก็สนุกสนุกดีครับผม
อืม
สนุก
ไปเจอกับวัฒนธรรมของคนเหนือ
อืม
อาหารเหนือแล้วก็บรรยากาศเหนือก็รู้สึกแปลกตาเหมือนกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ไปภาคเหนือเหมือนกันครับ
อืม
อ่ะก่อนที่จะฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้ขอถามถึงฉากกุ๊กกิ๊กของเราสองคนหน่อยอย่างซีรีส์วายเรื่องอื่นเขาจะมีแบบ
ครับ
จุดขายของเขาก็จะเป็นฉาก love scene ต่างๆเกิดขึ้นอยู่ในเรื่อง
ครับผม
อย่างซีรีส์วายของเรา ส่งร้อนเสิร์ฟรักในเรื่องนี้มันจะมีความต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นอย่างไรและมีฉากกุ๊กกิ๊กอย่างไรที่ทำให้แบบคนฟินไปพร้อมๆกัน
ผมตอบคือ ถ้าพูดถึงซีรีส์วายอะพี่
ครับ
อันเนี้ยเป็นเรื่องแรกของผม
อืม อืม
มันทำให้ผมก็คือผมอาจจะเล่นอย่างอื่นมาเล่นโรแมนติกปกติมาอะไรเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยพอผมมาทำงานของเรื่องเนี้ยครับ ผมไม่รู้สึกเลยว่า มันต่างกับโรแมนติกที่ผมเคยเล่นมายังไงอ่ะ
อืม ครับ
คือผมรู้สึกว่ามันก็คือโรแมนติกอย่างหนึ่งอะไรครับอาจจะไม่ได้มีฉากที่
อืม
แปลกในความรู้สึกผม มันก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครเป็นเรื่องการเติบโตเป็นเรื่องความฝันเป็นเรื่อง การที่เราจะ พัฒนาตัวเองไปด้วยกันเป็น feel แบบประมาณนั้นนะครับนั้นแต่ว่าฉาก
ครับ
อืม
ที่มันถ่ายทอดความโรแมนติกอ่ะ
มันก็มี
มันมีอยู่แล้วนะตามสไตล์ความโรแมนติกแต่ว่า
ครับผม
อาจจะเป็นลีลาที่มันค่อนข้างจะใจเย็นแล้วก็ลุ่มลึก
คลั่งรัก
ข้างรัก
คลั่งรัก
แบบละเอียดและลึกครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ
ครับผม
เออ
รุนแรงโฉงฉางอะไรเงี้ยครับ
ใช่แต่จริงๆซีรีส์ของเราก็คือเน้นของการนำเสนอไปทางด้านอาหารด้วยเหมือนกัน
อืม
อืมครับ
ครับผมเพราะว่าซีรีส์ของเราบอกเลยว่าเป็นเรียกว่าซีรีส์กินได้
อืม
เออ
อ่า
อืม
ใช่ครับผมเพราะว่าซีรีส์เราเป็นที่เกี่ยวกับอาหารเป็นทั้งอาหารไทยขนม
เนาะ
อืม
ไทยต่างๆเนี่ยก็สำหรับเวลาคนดูคนไหนที่แบบ
อืม
อืม
กำลังดูซีรีส์อยู่แล้วหิวเนี่ยก็สามารถเข้าแอปพลิเคชัน LINE MAN
ใช่
ใช่แล้วก็สามารถสั่งอาหารทานได้เลย
ร้านอิ่มเอื้อ
ร้าน
อืม
ด้วย
อิ่มเอื้อจะมีอยู่ในแอปพลิเคชันของ
มีจริงด้วย
LINE MAN ด้วยมีจริงๆ
มีจริงๆ
เออ
ด้วย
ฮะ
เห็นว่า
ใช่ครับ
มีจริงด้วยเออก็จะเห็นแบบว่า
อิ่มเอื้อ is real ฮะ
ครับผม
มัน real จริงๆครับมันมีจริงๆนะ
เออ <laughs> จะมีเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าเอ้ยเผื่อจะเจอมาร์คหรือว่าซุงเป็นคนไป ส่งให้แฟนๆอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะ
เออ
คือถ้าเกิดว่า
ครับผม
แฟนๆคลับเนี่ยชอบนะครับแล้วก็กระแสดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งมาร์คไปเลย
<laughs>
ผมจะส่งมาร์คไปเลย
<laughs>
โยนให้ผมเลย
ไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลย
แล้วพี่อ่ะ
เดี๋ยวนั่งรอ
เดี๋ยวนั่งรอ
เดี๋ยวนั่งดูลาดราวให้
ดูลาดเราให้โอเคได้ครับ
แต่ส่งมาร์คไปมาร์คไปเล่น
เฮ้ยลืมถามไปเลย ลืมถามไปเลยอีกคำถามหนึ่งอย่างโควิดตอนเนี้ยมันผ่านมาหลายซีซั่นมากมันกระทบกับการทำงานเราเยอะไหมอ่ะ
โอ้ก็เยอะครับเยอะเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ว่าด้วยการถ่ายทำต่างๆตั้งแต่เราเริ่ม
อืม
production มาตั้งแต่ประมาณต้นปีเนี่ยทางทีมของเราก็ทำตามมาตรการทุกอย่าง
อืม
อืม
ใช่ครับมีการทั้งตรวจโควิดก่อนมีการ
อืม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 
ใช่
โอ้เยอะแยะเลย ใช่ครับ
อืม
จมูกผมนี่แทบจะพรุนมาแล้วครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตรวจบ่อย
<laughs> โดนสวอปบ่อย
<laughs>
ใช่โดนแทงบ่อย
ครับผม
เอาฝากให้แฟนๆของมาร์คกับซุงที่กำลังรอดูซีรีส์ส่งร้อนเสิร์ฟรัก BITEME ดูแลสุขภาพหน่อยสิช่วงนี้แบบว่าสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีขึ้นฝากให้แฟนๆก่อนให้ดูแลสุขภาพหน่อยจ้ะ
ครับผม ก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมช่วงนี้โควิด
อืม อืม
-19 ยังแพร่ระบาดอยู่ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็อย่าลืมใส่แมสด้วยแล้วก็อย่าลืมใช้เจลแอลกอฮอล์เพื่อที่จะล้างมือด้วยนะครับแล้วก็เวลาไปข้าง
อืม
อืม
นอกก็ดูแลตัวเองเยอะด้วยนะครับ
คุณไม่เหลือให้ผมพูดเลยอ่ะ
ซุงบ้างครับ
คุณเอาหมดเลยอ่ะแมสแอลกอฮอล์อะไรคุณพูดครบแล้วอ่ะ
<laughs> ซุง <laughs>
Social distancing
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ไงซุงเดี๋ยวแฟนๆแบบว่าเรียกร้องอยาก
social distancing ด้วยนะครับ อย่าใกล้กันนะ
เออ
เว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
แฟน
ครับผม
ครับ
ๆเดี๋ยวแฟนๆเรียกร้องไงว่าอยากเจอเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นค่อยเจออย่างเงี้ยเดี๋ยวบอกแฟนๆหน่อยสิ
อ่า
ซุง
ผมไม่ค่อยได้เจอคนมานานแล้วนะถ้าผมเจอคนผมอาจจะกรี๊ดก็ได้นะฮะ แต่บอก
เอา
<laughs>
ไว้ก่อนเดี๋ยวตกใจไง
เอาเป็นว่าสมมติถ้าคิดถึงกันก็มาเจอกันในสื่อโซเชียลก่อนละกันในตอนนี้
ถูกต้องครับ
อืม
Instagram ของทุกคน Instagram ของไบมีก็มี
ฝากอินสตาแกรมกัน
ครับผมรวมถึง
เหมือนกันครับ
Twitter ด้วย
อืม
ทุกช่องทางเลย
ใช่ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตฝากซีรีส์เลยนะครับผมก็
เออ ฝากซีรีส์เลย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ BITEME ส่งร้อนเสิร์ฟรักนะครับผม on air EP แรกนะครับผมวันที่ 29 สิงหาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็ซีรีส์ของเราเนี่ยจะ on air ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับทางช่องไหนฮะ
ช่องวัน31ฮะหรือรับชมย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน
ครับผม
Viu ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ท่องมา
<laughs> โอเคว่าขอบคุณมากกับซุงว่าครับขอบคุณครั
เข้ามา
ครับ
ขอบคุณมากครับ
บขอให้ซีรีส์ปังๆนะทั้งสองคนไว้เจอกันเมื่อมี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอกาสนะจ๊ะ
ครับ
สาธุครับผม
ขอบคุณครับ